สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนเช้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นคือเก่าเด้อจ้ามาหาเห็ดกับอีแม่ตอนนี้สาวชื่นพ้อเห็ดปวกแล้วหลายหลายกำลังงามๆเดี๋ยวสิให้เบิ่งเอิ้นอีแม่มาก่อนแม่พูดมันลามไปฮอดเจ้าผู้มาพี่ก่อนเร็วๆผู้มันลามไปฮอดเจ้าผู้พี่เหงาทางหน้าเฮานี่อุ้ยกำลังงามมาหาอยู่บ้านน้อยปากเด้อมื้อนี้เห็นอยู่ในตีน
สบายดีพี่น้องสบายดีเก็บเห็ดเด้อ
อย่าพาเฮาบ่ทันเปรียบเฮาบ่ทันปิดไปนั่นอีแม่
สบายดีพี่น้องมาเด้อเก็บเห็ดเด้อมันนี่โชคดีมากับลูกสาว
<laughs> มื้อนี้มาอยู่บ้านนาห้อยปางเด้อเพราะว่ามื้อคืนนี้
กำลังงามพี่น้องกำลังจูม
มื้อคืนนี้ลืมกระแจรถหากระแจรถบ่เห็นเปิดใบตองเอาดูทำไมมันบ่เห็นเห็ด
เด้อเดี๋ยวจุดๆนะจุดๆๆ
พี่มาจิ้มให้พี่ก่อนแม่ผู้อีแม่เก็บให้ผู้ก่อนผู้มันลามไปฮอดเหงาครับผู้
อืมมันเป็นหัวปลาบูที่ไหน
อุ้ย
มันเป็นหัวบางได้
อุ้ย สะซื่นมาฮอดป่านะพี่น้องมีคนเก็บเมื่อเครื่องกระตาแล้วพอเซียวอำมาลาผัวซะดอกไม้นะแล้วได้เครื่องกระตาเมื่อแล้ว
พอเราไต่โคมมากระเด็กเด็ก
ไต่โคม
ที่ร้อยข้างล่างคือลูก
เออเออเขาเลี้ยวมาให้ตัวนี้
ที่ข้างล่างที่จะไม่
นี่พี่น้องอุ้ยกดไลค์กดแชร์อีกแล้วหมานอีกแล้วมื้อนี้มาหาอยู่นะห้อยปางเมื่อเมื่อคืนนี่เมื่อบ่ได้สิเมื่อเลยลืมบอนไว้กับแจรถหาจนเมื่อยเลาะหาอ้อมทงคิดว่าเฮียอยู่บ่อนนั้นไปเก็บแมงคามเลาะหา
ได้กันนะหากันนะโอ้ยบนนี้ก็พี่น้องคืองามแท้นี่จ้าโถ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 
งามให้ผู้
งามพี่น้องงามงามงามตกปีนี้ห้าวก็สิมานพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยหมานอีกแล้ว อีแม่มาคนเดียวแต่เทื่อน่ะบ่เคยได้
จนยอมพี่น้องเอ้ยมามันนี้มากับลูกสาวมานมันเพราะว่าเราเป็นคนมานเฮ็ด
แต่เก่าก็มีแต่ไปกับอีแม่สองคนไปเทื่อใดก็บ่เคยพลาดมีปีนี้แหละฮะก็สิได้เก็บเห็ดผูกแถวอีแม่ผูกป้ากำลังจุงามเลยแม่
กำลังงามกำลังแตกพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้เลี้ยงงัวยังสิไปใหม่อยู่พี่น้อง
<laughs> บ่ต้องเลี้ยงผูกไว้แล้วก็
เมื่อนี้จูงงัวไปผูกไว้แล้วก็สิไปใหม่อีกได้พี่น้องเอ้ย
ออกนาอาวีเนาะ
สิออกหน้าหัวทรายพูนแบบนี้
บอนมันออกหลายบอนที่พาเบาแป๊บสาวันไปเก็บปีแล้วนี่เด้อพี่น้องความทรงจำในเฟซมันเตือนอยู่มื้อวานนี่กับมื้อเช้านี่เดี๋ยวสิออกไปเบิ่งมันครบรอบปีแล้ว
เมื่อนี้ก็บ่ล่างดอกพี่น้องเอ้ยสิปลุกลูกชายหลาลูกมาล่างให้
<coughs> ให้บักบัดล่ะให้ท้าวสมบัติล่ะอุ้ยนี่ให้ระบ่าวกับหลานล่างหลานก็ยังบ่ทันตื่นดอก อืมเราบ่เคยเก็บจักเทื่ออันนี้เนาะ
เออเขาเก็บอยู่เรื่อยๆมาแล้วก็พ่อห้อยนี่เป็นแต่ห้อยเขาเก็บ
แม่นบ่
มันตอนแรกนี่แล้วมาสมมติแล้ว
นี่เราเห็นดอกบานมาข้างนี้แล้ว มันบ่ทันอยากเห็นเห็ดซ้ำพี่น้องมันอันยังมืดอยู่
ใช้สิได้มาล้ำอยู่พี่น้องมืออื่น
อืมเห็นได้ว่าอยากเมื่อพูดนำ
เฮ็ดมันยังน้อย
แล้วก็มาผู้เดียว
เจ้านั่นแหละ
ส่วนอวีเด้
โอ๊ยบ่ย่านดอกมาผู้เดียวแค่นี้
สาวซื่อพอยากเมื่อห้วยม่วงแน่ ร้อยขาดโรงเรียนอีกแล้วมื้อนี้คงลืมกระแจรถเมื่อวาน เราเห็นในนี้ไปข้างผู้แม่
มันยายได้เขาเก็บเก่าเขาเก็บแล้ว
นี่
เก่า
โอ้ยหญ้ากะเปิดหญ้าเอาให้เบิ่งก่อนพี่น้อง
นี่ พี่น้องเอ้ยได้ต้องโคกมันบ่เห็น แต่ว่าได้ต้องโคก
ฝนก็ตกลิ้นใส่สุดกันฝนมามื้อนี้
ถือว่าเออเหยียบเลย
อืม
แม่เหยียบฮะอืมคือจะซูมมันขนาดเหยียบแค่ละแม่
<laughs> อีแม่เหยียบ
แค่ละแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อเลยลูกชายขูดบ่ได้แล้วก็ห้า
มันดอกน้อยเด้โอ้ยน้ำย่อยใส่โทรศัพท์อีกซะเนาะ
เออมันดอกน้อย
ใส่กรุ๊ป นี่พี่น้องเห็นบ่ดอกเห็ดนี่ ที่จริงมื้อวานนี่เข้าไปก็ได้เด้ฮักซะซึ่นบ่ได้ไปมื้อวานนี่เห็ดน่ะมันออกอยู่คุมื้อมันออกตลอดพี่น้องอันนี้บ่แม่นเห็ดสุดที่ซะซื่นไปมื้อนั้นเด้ เห็ดใหม่เห็ดปวกจิกสุดนี่นะ มันออกใหม่มันออกต่อๆกันเลย
มันเป็นเห็ดปวกสีดำตอน ที่เขาซื้อไปมันจะเป็นเห็ดปวกขาว
เห็ดปวกอิหยังตอนเราไปเราคิดว่าเห็ดปวกขาวดอ
มันเป็นเห็ดปวกน้ำแกง
เออ
ตอนนี้เป็นเห็ดปวกขาวดอพี่น้องเพราะว่าขาวดอมันกำลังเหลือง
ตอนนั้นเราไปนะเห็ดปวกกลางบ่จักเนาะ
เห็ดปวกกลาง
อันนี้เห็ดปวกปลายแล้ว มาทางนี้ นี่คลิปนี้แบบเรียวๆนะทุกคน เราจะไม่ตัด มาแล้วเลย ทำบตัดฝัดสามสิบกว่านาที แล้วก็สิไปตัดออกคือเก่าเนาะตัวได้บ่ปิดตาเบิ่ง
ว่า
ใส่ไหมงามอยู่
นี่
เด็ดพี่ทางพี่
เออเออเออ งามคือเก่าเลยพี่น้อง้
อุ ย จูมคือเก่า อุ้ย โอ้ยแห้งกะหน่อย มาบัดขูดแล้วมันสิปล่อย น้อยๆก็ยังเอาไปว่ะ
มันอึดมันอยากพี่น้องเอ้ยจงไว้กับบ่ยัง
บ่เอาก็บ่ยังเด้บ้านอันนี้เขาเยื้องเด้พี่น้องบ่ได้คือบ้านห้วยม่วง บ้านห้วยม่วงไปหาหอบโคกบ่ได้เห็นคน
ว่าบ้านเนี่ยเขาเป็นคนดูคนมันกลางคืนเขาก็บ่ได้นอน
<laughs> น้ำฝนก็หย่อยอยู่ปกปก
ฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ย ฝนดี
มาดีบัดท้ายเฮ้ยตอนสิดำหน้าแล้วหาฝนก็บ่มี นั่นแม่ดอกหนึ่ง
นี่ก็ฮ้อนเอา
อุ้ย นั่นดอกหนึ่ง
อ่า
มันเหี่ยตัวนี้จะบอก
มันเป็น
นี่ อีแม่ก็ยังเก็บอยู่ทั้งผู้ เสื้อซึ่นก็อยากเก็บเด้ อีแม่เก็บดีกว่าแล้วโทรศัพท์สิถือนำอีก โอ้ยหักไปแล้วตัวโอ้ยเหยียบไปนะมันจะโอ้ย <laughs> เขาเหยียบ นี่ ไว้ไว้จังหน่อยคนสิมาเพาะ อ้าเหยียบไปเบิดเลยพี่น้อง
แต่คนมาเพาะแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย หยาดกัน
แต่เขาเจ้ามาเขาเจ้าบ่ได้พังผ้าพังไพ่
โอ้พี่น้องนี่นะคือซูมใหญ่ค่ะพี่น้อง
ยากเนาะ เอาหาบ่ได้เห็นเลยแม่
ตุลีตุลีนี่นะคะชื่อนักกาเราเห็น
อืมค่ะแม่มันบานกรุบแก้วนี่คือสิหลายเนาะแม่
อืม
อันนี้ก็เพื่อเอาเมื่อช่วย ขูดกับอยากบานพี่แม่เจ้านางท่านแม่
ก่อนอันนี้ก่อนนั่นพี่น้องเอ้ยกัน
อุ้ยคลิปนี้ยาวแห้งบ่จักพี่น้อง
หักหักหักเอ้ยพี่น้อง ขึ้นมาน้อง
นี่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 สักสิเสียเบิ่งคักๆซ้ำหนึ่งบ่ได้เห็นมันเด้อ
คนอื่นมันลอง
นี่
โอ้ เสียไปฉันจะบอกนะเป็น
นะนี่แม่นี่ขยาอยู่นี่
นะซื้อมาคิด
ว้าว คลิปนี้ขอให้ฮอดหมื่นวิวนี่เด้ออุ้ย ฮอดหมื่นวิวนี่เด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์ซอยนี่เด้อ ฮะก็มีแต่คลิปอัน สูงสุด สามพัน สามพัน วิวนี่นี่นี่ฮัก บ่ทันมีคลิปฮอดหมื่นวิวจักเทื่อ โอ้ยมีตั้งแต่เฮ็ดปวก
ถ้ามาล้ำเนี่ยได้เนาะ
เออ โอ้ยอีแม่ รถเกียร์ในไสก็มีไปจนเบิด
โอ้พี่น้อง
เฮ้ย
ครับพี่น้องป้าด
เปิดเลยก็
ลูกใหญ่เลยพี่น้อง
เปิดไปใส่ก็มีจนเบิดเฮ้ย
เฮ้ยก็จะมีแต่เฮ็ดมันในวัฒนาภูขา
อืม
ถ้าแต่ตกปีนี่พี่น้องเอ้ย
มัน มันมันบ่ทันมีคนรู้ว่าเฮ็ดออกเด้เนาะแม่ กะสั่นก็เขาก็หากวดคือกัน
บอกเขาก็หาแต่มันเห็นป้าตัวพี่น้องเอ้ยยังไงร้อยนี่
เบิ่งเบิ่งเปิดใบตองเอาก็แม่สิถ่ายรูป
มันคือเห็ดขะยาอีกพี่น้อง
นี
ป้าตัว่ พี่น้องเพิ่นคามารีอยู่นี่พี่น้อง
โอ้ย
อื
ป๊าดอีแม่
ม
สะอ่อนเด้
ดอกที่พี่น้อง
เก็บเก็บเก็บ
เฮ็ดให้แม่เช้าซื่นบ่อยากเลี้ยงงัว
บ่ต้องเรียกให้มันกินเฟืองแห้งเอา
แม่เช้าซื่นจะให้งัวกินอาหารแห้งมื้อนี้นะแม่เช้าซื่นไปหาเห็ด
ย่าอีร้อยก็แชตมาโทรมาเมื่อคืนนี่ว่าอยากให้ฝากเฮ็ดให้ปู่ไก่ เดี๋ยวสิให้
ผูฟ้าแต่พี่น้องลามมาสิ
ลามหั้นแหละผู้
หาตัวแล้ว
ทางกระตาเฮาพุ
เมื่อแล้วก็หนึ่งแล้วก็ไปหามาให้เรา
บ่แล้วเราอยากผากมื้อนี้เอาเฮ็ดต้องหามาไว้มื้อนั้นแหละให้ พ่อเกมผากให้ก่อน
ใส่เก็บไปผาของยามันก็หนึ่งเอามา มันออก
อ
มันออกกับสลายสาวเกมผักหยุดโรงเรียนก่อนพี่น้องจักผิดหนึ่ง
ืม <laughs> เฮ็ดออกลูกก็เฮาสิบ่ได้ไปโรงเรียน
เพราะว่าหาผากให้แม่ย่าอยู่กรุงเทพ หากให้พี่น้องพี่น้องอยู่สวรรค์ก็มีพี่น้องเลย้
อ้ายหมานอีกแล วเข้าป่าก็หมานโลด เก็บแบบสะใจโลด
แบบบ่มีพยาธิพี่น้องสองแม่ลูกเต็มเต็ม
เออจักว่าเขาโพเพเวมาบ่จัก
เชี่ยวบ่จัก
<laughs>
ข้าวเก็บพี่น้องสาววันซื่นย่านเชี่ยวแม่มา
จังว่าเสี่ยวอีแม่สิมาฮอด
เชี่ยวแม่มานี้
แต่ว่าเราไปก่อนแล้วบ่จักของมันแจ้งแต่เฮิงเลย
เราก็หาอยู่หน้าแล้วเชี่ยวนะเราบ่มาดอกทาง
หน้าแล้วนะเฮายอมเลยไปเที่ยวได้ก็บ่ได้ กับไฟไหม้ป่ามันบ่อยากออก
ให้โสผักหวาน เอาแต่เก่า นี่เขาขี่บงนะบาทนี่ได้สวยมากเลยขี่บงกาบ
บ่ต้องแงนขึ้นเทิง
ขี่บงกาบก็มีพี่น้องเอ้ย
คันแงนขึ้นไปมันสิเห็น อย่าจิ้มเลิกแล้วแม่มันตีนตื่น นี่นี่นี่แค่นี้
ฮักเอ้า อันนี้ฮักแตะฮักแตะดอกมันเลย
นี่แค่นี้ ยังบ่ทันพ้นฉัน มีดเฮาก็อยู่กับตาพุ
เรื่องเราเอา
เออเฮ็ดเฮาเก็บกับอาแตะน่ะก็เฮ็ดฝนลิ้นแล้วเนาะ
เออ
อืมผุนทางอีแม่พุ่น
พอบ่าวบ่าวแล่เราบ่ได้ขึ้นมาพี่น้องเราก็ได้เครื่องกับตาแล้วเราเมื่อ
เออแล้วเอาในข้างหน้าแล้วน่ะ
เราเอาอยู่เทปหน้าเรา
ผัวอาดอกไม้น่ะ เครื่องกับตา
แต่ของเจ้าซื่นยังมีแต่ผู้สาวน้อย
มีแต่รุ่นผู้สาวส่ำน้อยจ้ากดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง
ของหน้าเอาเต็มเนาะแต่เก่าเขาไปเอา
อือ มันเข้าทางป่าพุ่นเลย ส่วนหลาย ไผก็นาไผก็มีแต่ทาง เฮ็ดคอกงัวแล้วมันบ่อยากออกเฮ็ด บ่คอกงัวก็ดุดเฮ็ดสวนไร่สวนมัน
นี่
อือ อู้
บ้านเขาน่ะมีแต่ยานอตกับอันนี้แหละหาเฮ็ดผู้อื่นเขาบ่ค่อยหาเพราะว่าเขาบ่ได้
มีแต่พวกหากลางคืน
เขาก็หลาบมันบ่แพ้พวกเยื้อง เพราะว่าบ้านน้องให้ปังนั่นเขาดูพี่น้องผู้ชายบ้านน้องให้ปัง
พวกทหารพม่า ทหารพม่าบ่ได้อยู่ได้นอนเบิดคืน ยามกลางยามกลางเว็นแล้วจั่งนอนอยู่เบิดมื้อบัดนี้ค่ำมาแล้วก็ออกล่า แต่ว่าอีแม่เลาบ่กล้ามาคนเดียว พี่มาทางพี่ก่อนแม่
สิเอางัวไปไว้ใส่พี่น้องเอ้ย
เขาเจ้าว่าคือเว้าค่อยแท้เก็บเห็ดก็บ่ได้ยินฮอดเสียงย้านคนมาญาดพี่น้อง เว้าดังบ่ได้เนาะเขาเจ้าสิมาญาดเห็ด
ยันหมู่ขวไปยิน
เพราะว่าเราบ่รู้ว่ามันมี คนมาบ่แถวแบบนี้ เพราะว่าเคยแล้วอัน ห้องกีกๆแล้วเขาเจ้ามาญาดนะ แต่ได้มันน้อยหลายก็บ่เอาให้แม่
เอาได้เอาเบิด
นี่ นี่ ป้าให้เขาล้ำนำ
นี่ถือนะ นี่ถือนะ ไพ่บ่อใหม่ขางหน้าซุกเฮ็ด
มันหญ้านั่นแล้วนะอสุก
อาจารย์เอาอาหารขางหน้าซุกแล้ว
มันหมายแต่ข้างหน้าไอเลียน
โอ้พี่น้อง เก็บหลังขานี่ก่อนพี่น้องเยี่ยมเหยีย
เก็บก็ทางนั้นก่อน นี่พี่น้องในกระตาเฮาได้หลายเติบแล้วกระตาบักใหญ่กระตาอีแม่มื้อนี้ <coughs> ขอให้ยอดวิวขึ้นแหน่เด้อเนาะคลิปนี้
พี่น้องดอกเฮ็ด
ป้าอย่างน้อยก็ห้าพันวิวก็ยังใคร เมื่อวานนี้วิวบ่ขึ้นแฮงลงคลิปค่ำวานนี่ นี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งดอกเห็ดคักๆลักไล่เสียงอัน กุ๊บบ่จัก
เสียงฝนตกพี่น้องลักไล่เสียงฝน
ลักไล่เสือกันฝนก็พอแฮง นี่พี่น้องสิให้เบิ่งขาเห็ดนี่เฮาหักเอาได้แต่เขตนี่นี่ เพราะว่ามันน้อยๆนะมันกินบ่ได้ดอกเอาไปก็ เอาไปก็ตัดถิ่มซื่อๆนี่มันสุดแต่ซ้ำนี่ ขามันยาวอยู่แต่ว่ามันน้อยๆน่ะเนาะ บ่รู้สิเอาไปกินอิหยังมัน นี่ดอกเห็ด เริ่มแจ้งแล้วตะเว็นเริ่มขึ้นแล้วอีแม่
แต่ละก็คนเริ่มมา โอ้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังได้บาดนี้ คือดอกน้อย
มาเพาะเห็ด ขอเก็บแบบเงียบๆก่อนแม่ป้อนมีดเฮามาดูในกระตาเฮาน่ะ
อืม
ซะซื่นก็อยากเก็บกล้องสั่นบ่จักพี่น้อง
อืมมันก็จิ้มมือจิ้มก็ตรงนี้ก็บิดเอา เอามัน มาคือชื่นแค่เฮ็ดนี่
อดบ่ได้อยากเก็บ ผู้สั่งอีแม่ผู้แถวนี้ก็บ่ได้อึดนี่อู้อีแม่ขี่บ้งนี่นะ โตมันสิบ่ตกโปกลงมาบ่
บ่ยาก ฝนตกบงมันก็หนาวพี่น้องมันก็ปี
<coughs> พากันย้านบ้ง
เพราะว่าบงมันหนาวฝนตกห้าม
นี่ ใส่ละมีดเฮาบัดนี้ นี่ปาดเอาแต่ซ้ำนี่เด้อพี่น้อง ตีนมันนี่เอาตื้นๆเอาไปแล้วมันเปื้อนซื่อๆนี่จ้าเห็ดปวกขาวดออีหลีแล้วสุดวักหนึ่งนี่เห็ดปวกกลางเนาะซะซื่นคิดว่าเห็ดปวกขาวดอแล้วอีแม่ว่าบ่แม่น สุดนี้จังว่าเห็ดปวกขาวดอเพราะว่าขาวมันเริ่มสุกแล้ว ขาวเขาเจ้าผู้วานก่อนน่ะมันสุกแล้ว นี
นี่ก็ต้องฟัง
่ มีดลืมมีดอีกแล้ว คลิปนี้เบิ่งกันยาวๆอีกเด้อท่านผู้ชม ก็สิบ่ให้มันยาวแฮงปานใดดอกสิตัดออกนำ ถ้าสมมุติคลิปมันยาวแฮงกะ ย้านโหลดคลิปยากคือเมื่อคืนเนี่ยโอ้ย
เพราะว่านะคะปังมันบ่มีสัญญาณ
คันบอกออกอันหน้าหัวค่ำพู้นแหละหาดในแสงพู้นลัก สัญญาณลักหาอยู่พู้น เอ้ากุบกันหล่น
ถ้ามันใส่รักเจ็ดบ่
เฮาก็ลักเจ็ดนั่นแหละมันก็ใส่กับลักห้า ลักเก้าแฮ่งบ่มี
ก็เป็นสังขาร
น่ะอีแม่จะปกไว้ยังน่ะ
จ้า
นั่นน่ะในหัวโพนหน่อยนะ
<laughs> บ่เห็นพี่น้องเอ้ยดอกตุ้ยปุปีก็บ่เห็น ผู้อยู่ล้อมกลางพี่น้องพกไม้อยู่สองเต็มสองขอบขาวแต่เฮ็ดอยู่กลางๆนี่มันก็สีขาว
อืมจะแม่นเพาะตัวมันอัน
นี่นี่ นี่ลูกนี่
อือ นี่ ได้เก็บเห็ดให้เบิ่งอีกแล้วจ้าพี่น้อง อุ้ย พี่น้องว่าอันคลิปเก็บเห็ดนี่เบิ่งบ่มีเบื่อเนาะเบิ่งได้ตลอด
อืม
สาวซื่นผู้เก็บก็บ่เบื่อคือกันจ้า <coughs> เก็บได้คุมื้อคือกัน เมื่อวานนี่ถ้าบ่คาเข้าในเมืองน่ะสิชวนบ่ต้นไปเลาะอยู่ แต่ว่าพากันเข้าในเมือง เพื่อออกมาก็บ่ายแล้วพาอยากมาบ้านแน่ นี่ นี่เสียงหัก แหน่นี่ยังน้อยๆอยู่พี่น้องเอาไว้เนาะให้เขาเจ้ามาลำน้ำจักหน่อยเขาเจ้าสิด่าน้ำก้นแหละนี่
โอ้พี่น้องบ่เห็นน้อยก็น้อยโพดน้อยโพพี่น้อง เพราะว่าเห็ดปวกอันเป็นเห็ดปวกดอกน้อย
น้อยเลยเหรอคันบ่บาน คันป้าไว้นี่ก็คือเที่ยงนี่ก็บานแล้วนี่ นี่ได้ซ้ำนี่แหละหมู่หนึ่งก็โอ้คันบานก็เต็มกระตาพอได้เนาะแม่ อันนี้ของสาวซื่น โอเคจ้ะพี่น้องจ้าเนาะมาฮอดนี้สิได้ขออนุญาตลาแล้ว ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตาม ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อเนาะโอ้คือหอมเห็ดแม่ คลิปนี้ก็สิได้จบซ้ำนี่แหละเนาะ แต่ว่าเฮายังสิหาอีกอยู่ ถ้าพ้ออีกก็สิเฮ็ดเป็น อี พี สองเนาะ เพราะว่าคลิปนี้มันยาวแล้วพ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีเด้อ บ่มีมือสบายดีซ้ำ